กว่าจะออกมาเป็นกุหลาบดอกสวยๆให้พวกเราได้ชมกัน มาดูขั้นตอนนะคะว่าหน่อยทำยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นกลีบเลี้ยงที่หน่อยถักไว้สำหรับของแต่ละดอกนะคะ ส่วนกุหลาบหน่อยก็จะถักไว้เป็นดอกๆ จะมีดอกเล็ก ดอกใหญ่ ดอกตูม ดอกบาน แล้วแต่ว่าเราจะอยากจะได้กุหลาบของเราเป็นดอกแบบไหนนะคะ หน่อยก็จะถักไว้เป็นแต่ละขนาดขนาด พอถักเสร็จประกอบอะไรเสร็จ เราก็จะมาถักกลีบเลี้ยงของกุหลาบไว้เช่นกัน เพื่อที่เวลาเราเอามาประกอบจะได้ง่ายและสะดวกใช่ไหมคะ ในการทำงานของเรา พอเราได้ครบหมดแล้ว ก็เอากุหลาบแต่ละดอกมาใส่กับกลีบเลี้ยง ใส่เข้าไปอย่างนี้ เสียบเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกขนาดตูมนะคะ ที่หน่อยจะทำ พอเราใส่เสร็จแล้วค่อยเอาไปติดกาวให้เขาอยู่นะคะ พอติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดอกกุหลาบออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หน่อยก็จะเอามาจัดช่อไล่ตามลำดับเลยนะคะ ตั้งแต่ดอกตูม ดอกบานเรียงกันลงมาเลย เพื่อความสวยงามเราอยากไว้ตรงไหนก็จัดได้ตามความชอบ หลังจากที่เราจัดช่อกุหลาบเรียงตามลำดับแล้วนะคะ หน่อยก็จะเอามาประดับตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงาม อันนี้หน่อยจะใช้เป็นดอกกุหลาบ เอ้ย ดอกไม้แห้งนะคะ เพื่อที่จะเอามาตกแต่งเพิ่มความสวยงามในการที่จะจัดช่อกุหลาบช่อนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็เอามาทำการวางระดับก่อนนะคะ พอเรามีอุปกรณ์ครบว่าเราจะใช้ดอกไม้แห้งแบบไหนที่เราจะเอามาตกแต่งเพิ่มความสวยงามในการจัดช่อกุหลาบของเรานะคะ แล้วก็เอามาวางดูก่อนว่าแบบนี้ประมาณนี้มุมนี้โอเคไหม ถ้าได้ก็จับทุกอย่างมัดรวมกันเข้าไปเลยนะคะ พอเราวางทุกอย่างได้ลงตัวก็เป็นขั้นตอนที่เราจะเอามาทำจัดช่อนะคะ ก็เอากระดาษที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการสีไหน ก็เอามาจัดช่อผูกโบตกแต่งให้สวยงาม ตามที่เราชอบได้เลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราได้ช่อกุหลาบสวยๆของเราเสร็จแล้ว เราก็ต้องถ่ายรูปคู่กับผลงานของเราไว้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า